อามาค่ะกับการมาร่วมงานเปิดตัวของ line up iQIYI วันนี้เป็นไงบ้าง
ดีใจครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกับ iQIYI ครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมมีคู่จริงๆเรื่องแรกด้วย ก็เลยดีใจครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ iQIYI ครับเพราะว่าผมก็เป็น
นี่ครับ
ใช้คำว่าลูกค้าไหมใช้คำว่าแฟนคลับแล้วกันแฟนคลับของ iQIYI อยู่แล้วเสพพวกคอนเทนต์ของ iQIYI อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างมา
เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น romantic therapy เนาะแล้วตอนนี้อยู่ใน
อ่า
process ที่อ่าน read through จบแล้ว
อ่าฮะ
น่าจะเปิดกล้องใกล้ๆนี้แล้วแหละแล้วเหลือเวิร์กช็อปอีก2ครั้งแล้วเพราะได้ผมเวิร์กช็อปไปประมาณ 5-6 ครั้งได้แล้วแหละผมว่าตอนนี้ก็คงพร้อมเต็มที่แล้ว แล้วก็รอเปิดกล้องอย่างเดียวเลยครับ
อย่างระดับของมาร์คภาคินมีความยากอยู่เลย
ตัวนี้เหรอ
เออ
ยาก
จริงเหรอไม่เชื่อ
เพราะมันง่ายมันเลยยาก งงไหม
เอาจริงเหรอเออ
ซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าตัวละครแบบเนี้ยที่มันใกล้มากๆใกล้ตัวมากๆแล้วไม่มีอะไรให้ผมได้เกาะเลยอ่ะ มันค่อนข้างจะธรรมดา มันง่ายแล้วมันธรรมดา แต่ทำยังไงให้ความธรรมดามันพิเศษ มันเลยยากครับ
จริงจริงแสดงว่าต้องใช้เวลากับมันเยอะมากเลยสิกับเจ้าตัวมาร์กเอง
ใช่เพราะว่า ด้วยที่ผมเล่นไปหลายเรื่อง แล้วทำยังไงให้ ไม่ไปทับกับความเป็นไนท์ไม่ไปทับกับตัวละครที่แบบเคยเล่นมาแล้ว หรือไม่ให้ทับในความเป็นมาร์คด้วย คือจะไม่เอาตัวเองลงไปเล่นแต่จะเป็นตัวละครเจเป็นหมอเจในเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันใกล้ตัวเรามากๆ ความใกล้มากๆ เรากลัวจะเป็นมาร์คมากกว่าเป็นหมอเจ
กดดันไหมมา
กดดันไหมเหรอถ้าตัวผมเองนะ ผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ แต่เวลาแบบเจอผู้คน เริ่มแล้ว เฮ้ยพี่ว่าเรื่องนี้มาแน่
เออใช่
พี่ว่าเราทำได้แน่นอนพี่คาดหวังนะยังไงก็ออกมาดีสนุกแน่นอนดู teaser ชอบมาก สิ่งเหล่านี้แหละผมว่าทำให้ผมเริ่มกดดันแล้ว แต่ก็พยายามวางใจไว้แล้วครับว่า เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้ เรื่องกระแสการตอบรับทุกอย่างอะไรเงี้ยหน้าที่ของเราคือแสดงให้ดีที่สุดเหมือนเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
กดดันบนความคาดหวังของคนอื่นไม่ได้กดดันเรื่องการทำงาน
ไม่กดดันในความคาดหวังของตัวเองเพราะว่าผมรู้ว่าสุดท้ายทำดีที่สุดแล้วอ่ะมันจะออกลบหรือบวกหรือเท่าเดิม ก็ทำดีที่สุดในณวันนั้นแล้วสำหรับตัวผมทุกๆเรื่องที่ผ่านมาด้วยครับ
อย่างคู่ของเราสำหรับเรื่องนี้
โอมใช่ไหมครับ
เป็นไงอ้าว
หมายถึงยังไงอ่ะ
คุยกันยังไงถึงเรื่องของการ
โอ้ยผมคุยกับน้องเลยว่ามันเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของบท
ผมค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆเพราะว่า คนจะเห็นเราครั้งแรก ถ้าเราทำมันแล้วได้ดีเราจะได้ไปต่อแต่ถ้า มาดูแล้วแบบเอ้ยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจทำงานเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ย คนดูเขาดูรู้อ่ะก็ครั้งที่สองเขาอาจจะไม่ให้โอกาสเราแล้วก็ได้ฉะนั้นโอกาสมันมีครั้งเดียว ฉะนั้นทำครั้งแรกก็ดีที่สุดแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวโอมนะ ด้วยความผมว่าโอมมีความ fresh อยู่คือผมแสดงหลายเรื่องแต่โอมอะสำหรับตัวโอมมันยังเพิ่งเริ่ม
อ่า
และความ fresh ของตอนนี้แหละที่จะใช้ในซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ
แต่ตัวมาร์กเองเวลาเล่นซีรีส์แต่ละเรื่องก็คือมันก็เปลี่ยนไปตลอดเลยนะมันไม่ต้องยังไง
ก็จะเปลี่ยนไปตลอดจะไม่ค่อยผมคัดบทด้วยแหละคัด character เพื่อที่จะไม่ให้เหมือนกับที่ผ่านมาไม่งั้นคนก็จะคล้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับ มันต้องดูว่าบทมีอะไรให้เราลงไปเล่นมากน้อยแค่ไหน ครับ
แต่ตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่
High School Frenemy โอ้ยอันนี้
โอ้ยมันคือกลายเป็นว่าทุกคนชื่นชมเรามากมา
โอ้ยนี่ขอบคุณมากไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะที่คนชื่นชมเพราะว่า คนชื่นชมทั้งหมดรวมถึงร่วมกับคนเบื้องหลังแล้วก็ทุกๆตัวละคร แล้วผมจะบอกว่า ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับหายเหนื่อยนักแสดงบอกเลยว่าเรื่องนี้เรา ค่อนข้างไม่ได้คาดหวังเยอะมาก ด้วยมันเป็น romance ผมเคยพูดอยู่แล้วแล้วก็ ถ้าพูดตามตรงคือเรา GMMTV เนาะฐานของเราคือ สาววายแล้วก็ แฟนคลับเราเป็นสาววายเยอะแต่ว่าเรื่องนี้พอมันไม่ใช่สาววายเรา ก็เลยไม่ได้คาดหวังมากแต่ณวันนี้มันทำงานเกินที่เราจะหวัง เราหายเหนื่อยมากๆเพราะเรื่องนี้ผมบอกแล้ว โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยแล้วตัวผม นานี้สกายทุกตัวละครเหนื่อยมากพอได้ feedback อย่างเงี้ยตอนนี้ถึง EP 6แล้วอะไรเงี้ย เหลืออีกเกือบครึ่งเกินครึ่งทางอ่ะ ตอนนี้ผมรอแค่ว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องยังไงไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะมีใครมาดูมากน้อยแค่ไหนแล้วตอนนี้ทุกคนสนใจแล้วจะดูว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องมากแค่ไหน
แต่หลายคนชื่นชมตัวเราตัวมาร์กมากจริงๆนะกับการ challenge บทบาทครั้งนี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันมาร์กมันเล่นได้ถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ต้องยกเครดิตให้พี่ฝนด้วยครับผู้กำกับเพราะว่า เป็นที่ปรึกษาที่ดีเลย ผมเอาไปขายเยอะมากว่าอย่างนี้ดีไหมมากไปน้อยไปพี่ฝนต้องการแบบไหนสิ่งที่ทำให้มาออกพอดีที่สุดที่ไม่ดูเป็นพยายามจะเล่นให้เป็นเด็กพิเศษซึ่งมันยาก แต่พี่ฝนทำให้ผมกดผมลงมาพอดีได้อะเนี่ยผมว่าต้องให้เครดิตพี่ฝนจริง
แต่
บท
ตัวมาร์กเองก็แบบเป็นเหมือนว่าหลายคนชื่นชมมากความเป็นมาร์กเนี่ยมันทำให้เล่นบทนี้ได้ดี
ครับ อ๋อใช่ใช่ ผมว่า ผมโตมาแบบนี้แล้วกันผมชอบเก็บ material จากคนพี่นักข่าวอะไรอย่างนี้ผมก็เก็บ บุคลิกของแต่ละอาชีพก็จะแตกต่างกันไปผมชอบมองชอบสังเกตคนอันนี้มันอาจจะเป็นผลพลอยได้ของเราตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำให้แบบว่าผลงานต่อไปนี่เรายังไงเราจะเลือกบทเลือกอะไรกันยังไงแล้วทีเนี้ยเพราะเรามาเล่นได้บทบาทแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดกันไม่ได้ อย่าพยายามให้ผมเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ได้
เออ
ก็ผมก็เก็บคำชมไว้แหละแล้วก็ถ้าติผมก็จะฟังนะ ชมวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปหมายถึงว่าเราเก็บไว้ดีใจได้แต่เราถ้าเหลิงไปเราก็คือจบเลยอ่ะเราก็ดีใจแล้วเราก็โอเค อันนี้หายเหนื่อยไปเปาะหนึ่งเขาชมเรื่องนี้จบเรื่องใหม่คือเริ่มใหม่ไม่ใช่เอาความเก่งเรื่องเก่า ไปกดคนเรื่องใหม่ไม่ได้เราก็จบเรื่องเก่าโอเคเราดีใจเราก็จบแล้วก็ไปเรื่องใหม่แล้วก็เริ่มใหม่ ครับ
แต่ตัวละครตัวเรื่องในเรื่องนี้มาใช้เวลานานไม่กว่าจะ grooming มันมาได้เป็นแบบนี้แบบเล่นได้ดีขนาดนี้
นานนะผมว่าผมใช้นานอยู่ประมาณเป็นเดือนอ่ะ ส่วนมากออกกองอ่ะเวลาหา character เจอประมาณคิวคิวหนึ่งผมว่าเจอแล้ว
อ่า
ถ่ายทั้งวันอ่ะต้องเจอ character แล้วแต่คิวอันนี้ผมถ่ายอยู่เกือบ4-5
อ่า
คิวอ่ะกว่าจะเจอความพอดีของชัดเจนอ่ะ ซึ่งมีพี่ฝนนี่แหละผมบอกพี่ฝนกับป้าตามเป็น acting coach ที่จะคอยแบบชัดเจนจะไม่เป็นแบบนี้นะป้าว่าหรือพี่ฝนบอกว่าชัดเจนอันนี้เยอะไป
อ่า
ส่วนมากจะเป็นเยอะไป ผมจะเล่นให้เยอะไปก่อน
อ่า
แล้วไม่ให้พี่ฝนกดลงมาว่าต้องการความพอดีตรงไหน ครับ
ก็เลยกลายเป็นชัดเจนที่ดีขนาดนี้
ยกเครดิตให้พุ่มกับป้าตาม acting coach เลย
อ่ะฝากผลงานฝากซีรีส์ที่เหลืออยู่หลายไม่กี่ตอนกี่ตอนแล้ว
ครับผมตอนนี้ High School Frenemy นะครับเดินทางมาถึง EP 6 แล้วเหลืออีก 10 ตอน ก็ผมบอกเลยว่าเกินที่เราคาดหวังมากๆแล้วอยากให้ไปกันต่อนะทุกคนก็สำหรับใครที่มีเพื่อนก็ชักชวนเพื่อนมาดูได้นะครับ High School Frenemy ออกอากาศทาง GMMTV 25 นะครับผมแล้วก็ รับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับผม
ไม่ต่อไป
คอยได้ไม่พูดรับชมย้อนหลังนะเนาะครับแล้วก็ฝากเรื่อง แฟนทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับผม Sweet Tooth Good Dentist นะครับ ตอนนี้ผมร่วมงานที่ทาง iQIYI นะครับผมก็ฝากติดตามปีหน้าได้รับชมอย่างแน่นอนไม่ถึงกลางปีก่อนกลางปีได้รับชมแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.